เอาพวกยายหมู่นั้นมาแต่ทางใดซั่น บ้านนาผือ ทางใดฮึ
เป็นเรื่องมุกนะครับ
ฮะ
ออกนะครับ
เอาออกไปนี่บ่
เป็นไปทางมุกนะครับ
คือเคยมาบ่ฮึ เออ
อ๋อ เวลาบุญกลับมา
เออเออ มันคือเป็นคุ้นๆอยู่แต่ว่ามันจื้อบ่ได้ เออ นั่นล่ะ หัดหัดมาภาวนาแน่หม่องมันสิพ้นแท้ๆนั่นนะ เอิ้นสัมมาอันสัมมาทานสัมมาอัน เบิ่งซื่อๆมันบ่ได้มีประโยชน์อีหยังเด้ ทานก็มีประโยชน์ตัวก็ว่าแต่มาเห็นนี่ที่เห็นแล้วก็ไปเว้ากันซื่อๆเด้ โอ้ยเพิ่นเว้าดีๆซั่น เนาะ เว้าดีๆอยู่บาดเจ้าของไปฮอดบ้านไปหาจมให้ลูกให้หลานว่าซั่น เรื่องภาวนามันเป็นเรื่องให้รู้ภาวะ ความรู้สึกของเจ้าของเฮาพยายาม ที่สิควบคุมความรู้สึกของเจ้าของคำว่าความรู้สึกนี่คือความรู้สึกทั้งใจความบ่พอใจ ความพอใจกับความบ่พอใจเด้อ ตัว พอใจกับบ่พอใจนั่นตัวนั้นแหละสิเป็นภพเหตุให้เฮาไปเวียนว่ายตายเกิดแต่ว่าก่อนที่สิพอใจหรือบ่พอใจก่อนสิเกิดอารมณ์ อารมณ์ความรู้สึกที่พอใจและบ่พอใจนี่มันก็ต้องคิดก่อน เนี่ยเพิ่นก็เลยว่าให้มาภาวนาพยายามควบคุมความคิดบ่ให้มันก่อเกิดอารมณ์ เออ ก็เฮาก็เลยหาวิธีคิด คิดอันเดียวคิดใหม่คิดแทน เออเอาคำว่าพุทโธมาคิดแทนซะก่อน เออบัดนี้ถ้าประกอบแนบกันกับลมหายใจไป เลิกกลายเป็นว่าพุทธานุสติก็อยู่ให้หัน อานาปานสติก็อยู่ในหันเออ ถ้าเฮาอันภาวนาพุทโธพุทโธเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆมีอาการขนลุกขนพองมีอาการโยกโยกสั่นๆจังซี่แสดงว่าเฮาเริ่มเป็นผู้มีฌาน จาก เริ่มเข้าฌานแล้ว เฮาก็สิเห็นประคองความรู้สึกเฮาไว้บ่ให้มันออกไปทาง สั่งคนนั้นเฉียดผู้นี้ มันจังสิบ่ไปนรก อย่าเข้าใจได้ว่า ตายแล้วจังสิไปจักว่าล่ะ ตายแล้วออกจากนี้แล้วจังสิไปเด้มันไปทั้งที่เป็นๆเด้อ ความรู้สึกที่เฮาพอบ่พอใจกับบุคคลสัตว์สิ่งของเนี่ยศูนย์โมโหอยู่ในร่าง โมโหอยู่ในใจของเจ้าของน่ะแสดงอาการลักษณะท่าทางนั้นนั่นนี่นี่ออกมานี่แหละเฮ็ดจังใดเฮาสิควบคุมมันได้เพิ่นจึงให้มีภาวนา เออ ให้มันทันความรู้สึกอย่าให้มันเกิดความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกที่พอใจและบ่พอใจ ก็เลยมีคำคิดแทนก็คือพุทโธนั่นเอง ก็แนบกันกับลมหายใจ เมื่อพุทโธกับลมหายใจร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วอาการปิติก็เกิด เนี่ยตัวนี้แหละตัวเฮาสิรู้จักคำว่า เริ่มรู้จักคำว่าสุขอันปราศจาก วัตถุสิ่งของ ความสุขความอิ่มความเย็น ความเย็นใจเนี่ยบุญเกิดระบาด บุญมันคือความรู้สึกที่สงบเย็นในตัวเองเด้อ บ่ได้เร่าร้อนบ่ได้กังวลบ่ได้ไปหวังบ่ได้ไปปรารถนาบ่ไป ล่อไผเกลียดไผหักไผเด้ บุญจริงๆให้เฮารู้จักความ สงบจิตเย็นใจของเจ้าของปราบปลื้มอยู่ในจิตของเจ้าของต่างหาก คนเฮาส่วนมากเอาคำว่าบุญนั่นน่ะไปเป็นพิธี แต่ถวายทานหลายๆเฮ็ดผ้ากฐินเฮ็ดผ้าป่าก็ว่าใส่น้ำว่าบุญ บุญจริงๆคือความสงบเย็นในเจ้าของพี่ แม้นอันเกิดจากการให้ทาน แม้นเฮาให้ทานเข้าปั้นหนึ่งก็สร้าง แต่เฮาให้ทานตัวนี้แล้วเฮาเกิดความสงบเย็นใจอิ่มปลื้มเข้ามานั่นนั่นเป็นบุญ เออแต่ว่าส่วนมากมันให้ทานนิดหน่อยแต่ว่าขอมาก ขอถึงลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งมั่งขอแจ็คพอตมั่งขอไป เออให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองลูกหลานผู้ข้าให้เป็นเจ้าเป็นนายขอไหลไปเรื่อย เนาะ คือคือลูกเจ้านั่นแหละ เออเขาไปเรียนหนังสือ เขามีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นั่นวะ เออเขาฝึกหัดตนเองเขาแลนเขาวิ่งเขาเลยแข็งแรงเขาก็สอบภาคร่างกายได้ เออเขามีวุฒิการศึกษาประกอบกันกับนั้นเขาจึงไปสอบได้เออ หลายๆคนที่ว่าไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนั้นอันนี้ เอาคนบ่เรียนไปดูมันสิมีสิทธิ์สอบอยู่บ่เนาะ <laughs> เออให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้มันเป็นเลยมันสิเป็นไปได้อยู่บ่ เอาตัดสินไปสอบเป็นผู้ว่าเขาสิรับอยู่บ่ <laughs> เรียนกับบ่เรียนอีหยังกับบ่มีนั่นแหละทุกอย่างมันต้องมีเหตุมีปัจจัยเด้อ หรือว่าให้พวกเฮาเข้าใจคำว่า บุญแท้ๆ คือความสงบจิตเย็นใจของเจ้าของเอง จนจนเกิดอาการปลื้มปิติออกมาภายนอกมีการ ขนลุกขนพองแต่ว่ามีความอิ่ม มีอาการปลื้มคือจังน้ำตาไหลมีความอิ่มจากอะไรอิ่มอยู่ในใจนี่นะ นั่นจังแม่นบุญ บัดนี้บุญที่ง่ายที่สุดคือบุญอันเกิดจากการภาวนานั่นแหละ ต้อง ทานก็ให้มีคือกันเออเวลาใดก็สร้างแต่เฮาภาวนาจิตสงบได้ แม้ มีอาการขนลุกมีอาการตัวนี้นั่นแหละศีลสมาธิปัญญารวมอยู่ในอันเดียวกันแล้ว ศีลก็คือว่าเฮาบ่มีจิตใจไป ทำลายทำลายไผ เออบ่ไปเหตุให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินทั้งคนและสัตว์นั่นมันก็เป็นศีลเบิดล่ะ นั่นแหละจังว่าความสงบเย็นนี่ประกอบไปด้วยเบิดทุกอย่างในหันทั้งศีลทั้งสมาธิสมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นในความสงบ เออบ่คิดพุ่นคิดพี่ ถ้าคิดพุ่นคิดพี่คิดหาผู้นั้นหาผู้นี้สร้างพุ่นสร้างพี่มันบ่สงบเด้ เพราะว่าค่าคิด <laughs> เพราะว่ามันค่าคิด เลยเอิ้นว่า ศีลเมื่อจิตตั้งมั่น ในความสงบอันนี้แล้วมันบ่คิด ไปหักไปสร้างไผแล้วสมาธิก็เกิดจิตตั้งมั่นกันในความสงบแล้วปัญญามันก็มีรอบรู้ในหันแหละมันก็เห็นโอ้อันนี้เนาะเพิ่นว่า สุขใดอันเสมอด้วยความสงบบ่มีเนาะนี่มันก็เห็นล่ะ แล้วมันก็บ่คอยอยากไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้าน หมายถึงว่ามันบ่ได้ไกลแต่วางสั่นให้เขาพามาตัวเขามาถิ่มไว้นี่เนาะ บ่ได้แล้วกินฮอดหลานแห้งคักปานนี่บ่ <laughs> เออ ก็มาคอยฝึกหัดดัดไปเรื่อยๆสะสมไว้แน่ <coughs> ตัวสิพาเกิดพาตายแท้ๆคือการสั่งสมความรู้สึกไว้ในจิตนี่เด้ ความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจสองอย่างนี่หนึ่งเด้ อารมณ์ความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจ เออตายแล้วมิตรผู้บอกกันไปที่ชอบที่ชอบเนาะ <laughs> มันชอบหม่องใดมันเฮ็ดหม่องใดมันชินอยู่หม่องใดมีอารมณ์ความรู้สึกพอใจอยู่หม่องใดมันก็ไปเกิดหม่องหันแหละ นั่นแหละอารมณ์ที่ชอบเป็นสั้น แต่ว่าเฮาเนี่ยหูจักแล้วท่านแล้วความพอใจแล้วบ่พอใจหูจักแล้วเป็นเหตุเป็นปัจจัยไปบังเกิดเกิดทุกข์เบิด เฮาจึงทำจิตให้มันเป็นกลางให้เฮ็ดจังใดเฮาสิกลางให้ได้นี่แหละ เป็นอุเบกขานั่นเอง จึงมีการฝึกหัดภาวนาจิต ที่ถูกโลกธรรมกระทบแล้วบ่หวั่นไหวบ่หักไผบ่ซังไผบ่ ยินดีบ่พอใจบ่อิหยังกับไผเรื่อยๆนั่นแหละ จึงเรียกว่าอุเบกขาแม้นมีการกระทบกระทั่งกันอยู่แต่ว่าบ่นำเข้ามาเกิดความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกพอใจแล้วบ่พอใจบ่เกิดเออมันก็ดับล่ะนะ คำว่านิพพานแปลว่าดับแปลว่าเย็นแปลว่าบ่เร่าร้อนกังวลอีหยังมีความเป็นกลางว่างอยู่จังสั่นของมันเด้ เออคำว่านิพพานนั่นนะ พวกเจ้าจะไปหาความหมายไกลแต่ยามใดก็สร้าง ถ้าลมหายใจของเฮาอยู่เป็นหนึ่งเดียวแน่นิ่งบ่คิดพุ่นบ่คิดพี่ว่างๆว่างๆอยู่จังสั่นบอกอารมณ์บ่ถูก บ่เพราะว่ามันบ่มีอารมณ์ ได้แต่อุปมาอุปไมยดูดังอากาศซื่อๆนั่นแหละมันก็เป็นนิพพานแล้วง่ายๆมันเป็นซื่อมันซื่อๆได้อันคำว่าดับคำว่าเย็นนี่ นิพพานก็เฮามาเปรียบเทียบว่าดับเย็นมั่งเออว่างว่างปล่อยว่างแต่ว่าปล่อยว่างก็ต้องบ่นำหยังเข้ามาคิดตัวเออ นั่นแหละจังว่าคำว่าปล่อยว่างอีหลีคืออย่านำเข้ามาคิด เท่านี้ เออถ้าบ่คิดแล้วมันสิมีอารมณ์ความรู้สึกพอใจพอพอใจมาจากไส ก็มันรู้ทันล่ะเออนั่นแหละจึงมีการฝึก อาศัยลมหายใจเฮานั่นแหละลมหายใจเป็นของบ่ได้ซื้อได้ขายกับไผดอก หูดังก็เป็นของเฮาเองบ่ได้หาอุปกรณ์มาเพิ่มหยังอีกเพียงแต่ว่าเตรียมจิตใจของเจ้าของเองนะ คำว่าสมาธิบ่แม่นว่าสิมานั่งอยู่อย่างเดียวเด้อ เออการรักษาอารมณ์ รักษาบ่ให้อารมณ์เกิดนั่นเองจิตตั้งมั่นในความสงบ อันหาประมาณไม่ได้ด้วยอุเบกขานี่เรียกว่าที่สุดของสมาธิ มันก็เป็นนิพพานนั่นแหละ อย่าไปคิดว่าเป็นของไกลอย่าไปคิดว่าต้องเป็นของพระเด้ ของทุกคนนั่นแหละผู้ใดเข้าถึงได้ทั้งมัด ได้เบิดทุกคน ผู้ใดทำจิตเป็นกลางให้ว่าง ปล่อยว่างปราศจากความคิดได้แล้วก็เป็นอันว่าว่างอย่างยิ่ง นั่นแหละนิพพานเป็นจังซั่น เอาพอละ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง
ภวตุสัพพมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโส รักขันตุสัพพเทวตา
สาธุ